มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แห่ตีเลขเด็ด ชาวบ้านฮือฮา แห่ดูปลีกล้วยหอม ต้นเดียวออก2ปลี2เครือ เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม เพจทีมข่าว มองเมืองปราจีน ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ปราจีนบุรีชาวบ้านฮือฮาแห่ดูปลีกล้วยหอมต้นเดียว ออก2ปลี2เครือ ตีเลขเด็ดกันยกใหญ่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล วันนี้ 12 ธันวาคม 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีชาวบ้านพากันแห่มาดูต้นกล้วยหอมเขียว อยู่ที่บ้านคุณยายบุตรทองวันอายุ 96 ปี อยู่บ้านเลขที่ 38 หมู่ 6 ตำบลย่านรี อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งปลูกไว้หน้าบ้านจำนวน 5 ต้น เป็นกล้วยหอมเขียวทั้งหมด หนึ่งในจำนวนนั้นมีต้นหนึ่งที่ออกปลีผิดปกติ และเครือกลางต้นที่ถูกตัดไปแล้วครั้งหนึ่ง ได้ตัดต้นทิ้งมานานหลายเดือนแล้วอีกด้วย จู่ๆปรากฏว่ามีปลีโผล่ขึ้นมาใหม่อีก พอชาวบ้านที่ทราบข่าวและเป็นช่วงที่ใกล้วันหวยออก ชาวบ้านจึงต่างพากันนำเทียนธูปมากราบไหว้ เพื่อขอโชคลาภต้นกล้วยหอมที่หลังบ้านดังกล่าว ซึ่งเป็นบ้านของคุณยายบุตรทองวัน อายุ 96 ปี ได้มีชาวบ้านเดินทางมาขอโชคลาภกันอย่างไม่ขาดสาย เพราะใกล้วันหวยจะออก ตรวจสอบว่าพบต้นกล้วยหอมที่ถูกตัดแล้ว ที่กลางต้นมีปลีโผล่ออกมา2ปลี และมีลูกอีกจำนวน 11 หวี นอกจากนี้ที่เครือของกล้วย ที่มีลูกกล้วย มีกลีบคล้ายดอกมะลิ สีขาวเป็นชั้นๆ สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้าน ชาวบ้านได้นำโทรศัพท์มาถ่ายรูป พร้อมกับส่องหาตัวเลขที่ลำต้นของต้นกล้วยหอมด้วย บางรายมองเห็นตัวเลขต่างๆนานา เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล ทางด้านนางจวงทองวัน อายุ 60 ปี ซึ่งเป็นลูกสาวเล่าให้ฟังว่า ตนกับแม่อยู่บ้านนี้เพียง2คน ทีแรกก็ไม่ได้สังเกตว่ามีปลีกล้วยประหลาดโผล่ออกมาจากต้น ที่ตัดเอาเครือไปกินแล้ว จนมีเพื่อนบ้านมาเห็นก็เลยพูดปากต่อปาก และมีชาวบ้านแห่มาดูและขอโชคขอลาภกันอย่างมากมาย เพราะเป็นช่วงที่ใกล้ออกสลากคือวันที่ 16 ธันวาคม 2563 ชาวบ้านที่มาดูต่างคนก็ต่างตีเลขกันไปต่างๆนานา ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ